สิ้นสุดการรอคอยของแฟนคลับทั่วไทยนะคะ ล่าสุดน้องต้นข้าวสุปรียาได้ออกมาประกาศข่าวดีค่ะ วันนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวดีๆ ของน้องต้นข้าวสุปรียากันนะคะ ที่ล่าสุดเนาะเมื่อคืน น้องต้นข้าวก็มีคิวงานแสดงที่งานนมัสการถ้ำฤาษีเขางู อุทยานหินเขางู ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะคะทุกคน และเมื่อคืนที่ผ่านมาแฟนคลับแห่ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวล้นหลามเหมือนเดิม เต็มหน้าเวทีเหมือนเดิม ขนาดฝนตกก็ยังไม่หนีไปไหนนะคะ ก็ยังส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าว เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวหน้าเวทีเหมือนเดิมค่ะ และน้องต้นข้าวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ต้นข้าวสุปรียานะคะ แล้วก็ปักหมุดอยู่ที่งานประจำปีถ้ำฤาษีเขางูค่ะ ก็ได้ออกมาขอบคุณเจ้าภาพและแฟนคลับค่ะ น้องต้นข้าวก็ได้ออกมาโพสต์ว่า หนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวราชบุรี ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ไกลที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวทีถ้ำฤาษีเขางู ขอบคุณที่แม้ฝนตกก็ยังออกมาร่วมรับชมรับฟังหนูมอบเสียงเพลงค่ะ ขอขอบพระคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทย และหลาย ๆ ประเทศที่ได้ติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Official ของหนูและช่องอื่น ๆ ด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นโพสต์จากน้องต้นข้าวนะคะทุกคน นี่นะคะ และน้องต้นข้าวก็ได้นำภาพที่ถ่ายไว้จากงานเมื่อคืนเนาะ แล้วก็บรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่แฟนคลับไปให้กำลังใจน้องนะคะ ทุกคนนี่ งานเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ค่ะ ฝนจะตกก็ไม่หวั่นนะคะ แฟนคลับไปให้กำลังใจเหมือนเดิม นี่นะคะทุกคน เต็มเหมือนเดิมนะคะ นี่ และแฟนคลับก็พกร่มไปด้วยเนาะ นี่นะคะ ขนาดฝนตกก็ยังออกไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะแยะมากมาย สนั่นหวั่นไหว ทั้งหน้าจอทีวีทั้งหน้าเวที โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้น้องต้นข้าวฮอตสุดๆเลย ไม่มีอะไรฉุดรั้งไว้ได้แล้วค่ะ ในวินาทีนี้ในตอนนี้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวสาวกุ๊กจะเปิดคลิปคลิปนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าน้องต้นข้าวมาประกาศข่าวดีอะไรนะคะ สาวกุ๊กขออนุญาตทางช่อง Star Variety นะคะ ก็คือช่วงที่น้องต้นข้าวได้ทำการแสดงแล้วน้องต้นข้าวร้องเพลงเสร็จแล้วก็พูดกับแฟนคลับหน้าเวทีว่ามีอะไรจะบอกทุกคนอยากฟังไหมเพลงใหม่น้องต้นข้าวนั่นเองค่ะและทุกคนก็ดีใจร้องเฮหน้าเวทีเลยค่ะดีใจมากๆและตื่นเต้นมากๆอยากฟังเพลงใหม่ของน้องแต่ทีนี้น้องบอกว่าน้องขออู้ไว้ก่อนนะนี่ทำให้แฟนคลับรอลุ้นตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวสาวกุ๊กจะเปิดให้ฟังนะคะว่าน้องพูดยังไงบ้างเกี่ยวกับเพลงใหม่ของน้องและเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ที่ผ่านมานะคะว่าเป็นยังไงเกิดขึ้นยังไงบ้างนะคะทุกคนขออนุญาตทาง YouTube ช่อง YouTube Star Variety Channel นะคะนี่ค่ะช่องนี้นะคะทุกคน ช่องเฮียหมูนะคะ เดี๋ยวสาวกุ๊กจะเปิดให้ฟังนะคะทุกคนว่าน้องต้นข้าวพูดว่าอะไรบ้าง
ถามหน่อย
ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
นะคะถามนิดเดียวใครอยากฟังเพลง ที่เป็นเพลง ของต้นข้าวเอง สักเพลง ใครอยากฟังขอเสียงปรบมือ แต่ให้รอไปก่อนนะจ๊ะ พ่อพ่อแม่ร้องโห่เลย เกริ่นเฉยๆถามความเห็นนะคะ ว่า ก็ต้องปรึกษาก่อนนะคะอยากทำอะไร ก็ต้องคิดให้ดีถี่ถ้วนนะคะต้องตัดสินใจแบบว่าให้ดีเลยนะคะ ค่ะเส้นทางสายนี้นะคะ เป็นเส้นทางที่สวยงามเสมอนะคะแต่ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย หนูรู้สึกว่าเราต้องไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างกว้างนะคะหนูก็เลยต้องมาถามก่อนอยากรู้แบบว่าความคิดเห็นกระแสอะไรนี้นะคะแต่รับรองว่า จะได้ฟังอย่างแน่นอน ค่ะ ดีดีไหมจ๊ะ ถ้าดีขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า รอไม่นานนะจ๊ะรอไม่นาน พ่อพ่อแม่ พอพูดถึงเรื่องเพลงนะคะหนูขอพูดนิดเดียว ปกติหนูจะทำงานอย่างเดียวร้องเพลงอย่างเดียวนะคะไม่ค่อยพูดประเด็นอะไร หนูมีความคิดเห็นนะคะ ว่าการที่ จะแต่งเพลงขึ้นมาสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ครูบาอาจารย์คนเขียนเพลงนะคะต้องใช้สติปัญญาอันเฉียบแหลมนะคะต้องใช้ความคิดกลั่นออกมาจากมันสมองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คนจะคิดได้ขึ้นมาหนึ่งเพลงทั้งหลายๆอย่างนะคะเป็นเรื่องยากมาก พอเสร็จคิดเพลงเสร็จนะคะ ก็ต้องไปผ่านกระบวนการอัดทำดนตรีทำเมโลดี้ทำโน้ตทำเมโลดี้อย่างนี้นะคะทำ music ทำสารพัดแล้วก็ต้องลุ้นอีกว่าเพลงนั้นจะดังไหมจะดีไหมนะคะ แล้วก็ต้องลงทุนมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นหนู คุณครูนะคะ แล้วก็คุณย่านะคะ มีความเข้าใจ ในเรื่องที่ถูกต้องนะคะ และหนูก็ขอประกาศตรงนี้นะคะว่าต้นข้าวสุปรียา และทีมงานทุกคนนะคะเคารพสิทธิ์ และพร้อมทำตามนะคะกฎหมายอย่างถูกต้องนะคะ อะไรที่พลาดพลั้งนะคะ ขอต้นข้าวสุปรียาขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แต่อะไรที่เป็นเรื่องถูกต้องนะคะ ต้นข้าวและทีมงานนะคะ สัญญาตรงนี้ว่าจะทำทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้ถูกต้องที่สุดเคารพกฎเคารพกติกากฎหมาย แล้วก็เคารพครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะค่ายเพลงทุกค่ายเพลงนะคะ ต้นข้าวสุปรียาขอกราบทำความเคารพนะคะ ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ ก็เป็นเสียง
อาจารย์จะได้ยินนะ
นี่ค่ะก็ ค่ะยังไงบ้างคะพอได้ยินน้องต้นข้าวออกมาประกาศข่าวดีค่ะว่าจะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วนั้น แฟนคลับหน้าเวทีและแฟนคลับทั่วไทยทั้งต่างแดนก็ดีใจแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีเพราะทุกคนเรียกร้องอยากให้น้องต้นข้าวมีเพลงเป็นของตัวเองบ้าง จะได้ไม่เจอคำพูดของคนนั้นคนนี้เนาะอ่ะนี่แหละน้องต้นข้าวก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ ทุกคนรอเลยค่ะว่า เพลงจะชื่อเพลงอะไร แล้วก็รอว่าผลงานเพลงออกมาแล้ว จะเป็นไปทางแนวไหน และก็รอว่าจะเปิดตัววันไหนจะปล่อยวันไหนจะถ่ายวันไหนก็ต้องรอลุ้นต่อไป เดี๋ยวน้องต้นข้าวทางทีมงานก็จะมาอัปเดตให้แฟนคลับได้ชมอยู่แล้วนะคะ เพราะทุกคนดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากกับผลงานเพลงใหม่นี้ของน้องต้นข้าวเนาะค่ะ แล้วก็สาวกุ๊กขอขอบคุณไปทางช่อง YouTube Star Variety Channel ด้วยนะคะ ที่สาวกุ๊กได้นำมาเปิดเนาะนำคลิปนี้มาเปิดนะคะ ถ้าจะฟังคลิปเต็มหรือรับชมเพลงเต็มที่ น้องต้นข้าวได้แสดงงานเมื่อคืนหรือทุกๆงานนะคะ ทุกคนเข้าไปติดตามชมได้ที่ช่อง YouTube Star Variety ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นช่องแอปแดงนะคะ ช่อง YouTube ตอนนี้มีผู้ติดตาม 210,000 กว่าคนแล้วนะคะ ทุกคนนี่ช่องนี้นะคะ นี่ ก็คือ จะอัปเดตงานคิวงานการแสดงของน้อง แล้วก็จะมีการไลฟ์สดในทุกๆวันเนาะที่น้องต้นข้าวได้ทำการแสดงนะคะทุกคนเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะค่ะ นี่ละค่ะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอมาอัปเดตข่าวสารไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ